สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งหยัง มาพบกับสาวสุรินทร์กันเองอีกแล้วจ้า มาเบิ่งอีหยังนี่ นี่ หมากอันนี้พอเก็บกินแล้ว เห็นบ่ หมากโป่งแป้งหน่วยม่อนๆ พี่น้อง บ่แม่นหน่วยยาวเด้นี่ พอเก็บกินแล้ว มันก็มีหลายหน่วยอยู่เด้พี่น้องนะ มาเก็บกันมา จะไปกินกับป่นปลาทูนะคะ ป่นปลาทูแซ่บๆ เลยจ้ะ ปีหน่วยหนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง อุ้ย แซ่บเด้นี่ กินกับตำบักหุ่ง กินกับหยังก็แซ่บ บ่ต้องลวกดอกพี่น้อง กินแบบนี้แล้วมันแซ่บจ้า จุ๊บพาพี่น้องมาเก็บเด้อจ้าเด้อ มีหลายหน่วยอยู่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องแหวกเบิ่ง แหวกเบิ่ง พาพี่น้องแหวกเบิ่ง มันมีหม่องใดแน่เนาะจ้า อุ้ย หน่วยน้อยๆ ทางนั้นก็มีนะ เห็นบ่นี่ หน่วยน้อยๆ แต่ละพี่น้อง พุ้น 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 นี่เด้ นี่เด้จ้ะ นี่ เห็นบ่ นี่ เฮ้ย ดีใจคักพี่น้อง <laughs> ดีใจคัก ได้กินแล้ว ได้กินแล้วจ้า พี่น้องเอ้ย ไสละมันอยู่ไสแน่ล่ะ ฮะ หาเบิ่งพี่น้อง หาเบิ่งมา ผู้ใดตาดีก็มาซอยหาเด้อจ้า ตาดีนะมาหาเล็งมาหาซอยกันเนี่ย มันอยู่ทางใดล่ะพี่น้อง ฮะ คือหาบ่เห็น โอ้ย หาบ่เห็นซ้ำ เวลาสิหา หาอีหลี หาบ่เห็นซ้ำเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ทางใดล่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า เพื่อนๆ มาหาซอยจุ๊บเนี่ยจ้า ตาบ่ดีปานใดเด้นี่ พุ้น อยู่ทางใดล่ะพี่น้อง โอ้ พุ้นเด้ พุ้นเด้ หน่วยหนึ่ง นี่เด้ นี่ หน่วยนี่พอกินไปหึ พอกินไป พอกินแล้วเนาะ นี่เด้ พี่ อันนี้ก็มี เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ต้องตอน ต้องตอนอยู่ นั่นนะ ต้องตอน ต้องตอน แต่งแต้น แต่งแต้น นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่เด้พี่น้อง อันนี้ก็สิพอเก็บแล้ว ก็สิเก็บเอาเด้อ พุ้นนะ อยู่เทิงก็มีอีกพุ้นนะ เว้ย มันหลายอยู่เด้อจ้า มันหลายอยู่ มาเด้อ ผู้ใดอยากก็มาเก็บเอาเด้อจ้า มา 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 หมากโป่งแป้ง เพิ่นเอิ้นว่าหมากโป่งแป้งว่าซั่น แม่นบ่พี่น้อง ข้อยเอิ้นถืกบ่พี่น้อง โป่งแป้งแล้วเนาะจ้าเนาะ เอ้ย ก็สิไปวนหาข้างพุ้นอีกเด้อบัดนี้ ข้างนี้ แต่ก่อนก็เคยนับไว้อยู่เด้ล่ะ มันเสียไปไสแน่ล่ะพี่น้อง ฮะ เคยนับไว้อยู่เด้ แต่ก่อนน่ะ อันหน่วยนี้ก็สิเก็บไว้มื้อฮือ มื้อลุนจ้า หน่วยนี้บ่ทันได้ใหญ่ปานใด หน่วยนี้ก็บ่ทันได้ใหญ่ปานใด หน่วยพุ้นก็บ่ทันได้ใหญ่ปานใด เอาไว้ให้เขาใหญ่จักหน่อยก่อนจ้า จักหน่อยจะมาเก็บอีกรอบเนาะจ้าเนาะ พุ้นน่ะ เขาเฮ็ดข้างเขาเลื่อยขึ้นเนาะจ้าพี่น้อง ไป เดี๋ยวจุ๊บก็สิพาพี่น้องไปวนหา เลาะหา เลาะหาแต่ก่อนน่ะ ก็ว่าแม่นเห็นอยู่แถวนี้ล่ะ บัดนี้มันไปไส อันนี้บักถั่วก็มีแล้วนี่ นี่บักถั่ว บักถั่วนี่ก็ไว้เฮ็ดเป็นแนวเป็นพันธุ์เด้นี่ ใหญ่คักพี่น้อง ถั่วพุ่ม ถั่วพุ่มใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวว่าซั่น นี่เห็นบ่ นี่ อันนี้ก็สิเด็ดไปกินกับแจ่ว นี่ เล็กๆ น้อยๆ นะจ๊ะเพื่อนๆ เล็กๆ น้อยๆ นั่นเด้หน่วยหนึ่งพี่น้อง อันนี้แก่แล้วพี่น้อง แก่แล้วเอาไปเด็ด อุ้ย อุ้ย หัก กรอบ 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 อุ้ย กรอบ มันกรอบ โอ้ย โซ่ไปเส้นนี่กล้องข่อยนี่ โอ้ย โซ่ไปมั่วไปซั่วแล้วมันนี่ พู้นน่ะ หน่วยหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่นั่นน่ะ นั่นน่ะ เฮ็ดจั่งใดสิเก็บได้ล่ะ เก็บจั่งใดอะพี่น้อง หึ คือเก็บบ่ถึงล่ะพี่น้อง เอ้ย เดี๋ยวหาแนวสอยกันจ้า ก็สิเก็บเอาบักพริกนำเด้อจ้า เก็บบักพริกนำเนาะ เดี๋ยวมันสิโลนไปเบิดจ้า คันบ่เก็บ นี่จ้ะ เอาไปตำแจ่ว ตำแจ่วพริกหนุ่มเนาะ เพื่อนๆ ตำแจ่วพริกหนุ่มแซ่บเด้จ้า ลูกๆ เพิ่นก็มักคือกันเด้ คันว่าแม่นพริกหนุ่ม คันว่าแม่นตำแจ่วเนาะ เด็กน้อยมันมักกิน นี่ก็พอได้กินอยู่จ้ะ นี่พริกเฮา ฟ้าวเก็บก่อนที่มันสิหล่นจ้ะ คันเฮาบ่เก็บมันก็สิหล่นถิ่ม อุ้ยน่ะ ว่าแล้ว มันหล่นไปแล้ว หล่นไปแล้วพี่น้อง เอา ไปเก็บหม่องใดอีกล่ะ นี่ อันนี้ก็พริกคนละอย่างเด้นี่ คนละอย่างคนละแนวเด้นี่ อันนี้พริกจินดาจ้ะ พริกตำบักหุ่ง พริกจินดานะจ๊ะ ข่อยก็จะไปตำแจ่วนี่แหละ พริกตำบักหุ่ง แต่ว่าข่อยก็จะไปตำแจ่ว มาเด้อจ้า ผู้ใดทันได้กินข้าว เอิ้นหลายเทื่อแล้วเด้อจ้า นะ ไปหาหม่องอื่นต่อ มันมีหม่องใดแน่ล่ะพี่น้อง เบิ่งประตูพี่น้อง ประตูสวนผักข่อยเท่บ่พี่น้อง งามบ่ นี่จ้า ปลูกไว้เป็นซุ้ม เป็นประตูนะคะ เป็นประตู เปิดปิด เปิดปิดเนี่ย เนี่ย เห็นบ่ เนี่ย <laughs> ประตูเข้าสวนครัวจ้ะ ก็สิ เห็นไหม สวยนะจ้ะ ดอกมันก็กำลังสิออกจ้ะนี่ แล้วก็สิได้เก็บเม็ดเก็บในมันไว้ถ้าปลูกนี่ มันจะเป็นในจั่งซี้ล่ะนี่ สิก็ไว้ถ้าหว่านอีก อันนี้มันปลูกบ่ยากจ้ะ แค่เอาหว่านลงนี่ก็ขึ้นดีปานหยังนะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะ จุ๊บก็ได้ผักส่ำนี้อะจ้ะ มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ล่ะ เพราะว่ากินคนเดียวนึงเนาะจ้ะ หมากโป้งแป้งนะคะเนาะ นี่ล่ะ เห็นบ่ นี่ เทิงพริก บักถั่ว หน่วยหนึ่งสองหน่วย ส่ำนี้จ้ะ แล้วแลงเลย ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ดูแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะจ๊ะ บ๊ายบาย